ณร้านชำแห่งหนึ่งในปัจจุบันการ
โอ้ละนอดวงเดือน เอ๋ยพี่มาเว้ารักเจ้าสาวคำดวง
โชว์ความสามารถมาแบบนี้ ก็แจกกล่องนี้ให้ฟรีเลยจ้า
ดีมอลกล่องนี้แจกฟรี มีวิตามิน B12 และแคลเซียม เพราะเราอยากให้เด็กๆได้ดื่มฟรี แล้วไปทำกิจกรรมฟรีสไตล์ตามใจชอบ ลิจะซ่าแบบนี้เอากล่องนี้ไปเลย สวยสมจริงไม่กล้ากินเลยครับ เอาไปอีกกล่อง
จริงอ่ะ
จริง รับฟรีได้คนละกล่องที่ร้านชำที่มีป้ายดัชมิลล์แฮปปี้ช็อปและร้านค้าที่ร่วมรายการ
ขอกล่องหนึ่งครับ
ดีมอลต์ยิ่งเล่นยิ่งเรียนรู้ยิ่งดี